คลิปนี้ค่ะจะมาสอนเพื่อนๆนะคะโหวตงาน Asian Pop Music Awards สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะได้ทราบมาวิธีการโหวตก็คือเขาให้โหวตแค่ผ่านทาง Twitter เลยนะคะ หรือว่า X ค่ะทุกคนใครที่เล่น X นะคะ สะดวกก็สามารถมาโหวตกันได้เลยนะคะ กติกาการโหวตก็คือ หนึ่ง ให้เพื่อนๆนี่ค่ะไป follow account Twitter หรือว่า account X นะคะที่ชื่อว่า Asian Pop Music Award ก็คือที่เขาจัดงานนั่นเองค่ะ ไปกด follow นะคะ ไปกดติดตามค่ะ คือวิธีการโหวตก็คือเขาจะนับหนึ่งก็คือไป follower แม่งานนะนะที่เขาจะจัดงาน สอง ค่ะ ถ้าเพื่อนๆเจอแม่แม่แฟนคลับคนไหนที่เขามาโหวตให้กับน้องลิซ่าเราก็รีทวิตออกไปเช่นกัน จากนั้นค่ะ หลังจากที่รีทวิตเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเออในทวิตเตอร์ภาษาไทยมันเขียนว่าการอ้างอิงอะนะคะ ที่ว่ามันจะให้เราใส่ข้อความเข้าไปได้ด้วยนะคะ เหมือนกับแปะแคปชั่นเข้าไปนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นกรณีที่หนึ่งในกรณีที่โหวตต่อจากคนอื่นๆนะคะ ก็คือ repost ด้วยแล้วก็ใส่แคปชั่นด้วย ซึ่งตอนใส่ข้อความเนี่ยเพื่อนๆสามารถก๊อปเข้าไปแล้วก็ใส่เข้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะแปะคำนี้ไว้ให้ แล้วก็กดโพสต์ได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการโหวตต่อจากแคปชั่นของคนอื่นนะคะเพื่อนๆก๊อปข้อความวางข้อความแล้วก็โพสต์ไว้ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าในกรณีที่เราจะโหวตเองก็คือเพื่อนๆสามารถหวีดอะไรก็ได้ของน้องลิซ่านั่นเองนะ รูปภาพวิดีโอต่างๆ พูดถึงน้องลิซ่าได้หมดเลยทุกเรื่องราวนะคะ แล้วก็แปะแคปชั่นเข้าไปนั่นเองค่ะ ก็นับเป็นหนึ่งโหวตนั่นเองนะแม่ๆนะ คือสรุปว่าถ้าเพื่อนๆเห็นโพสต์แม่ๆแฟนคลับท่านไหนที่โหวตให้กับน้องลิซ่าแล้วก็เข้าไปรีทวิตได้เลยค่ะรีทวิตแล้วก็ก็กลับมาเลือกการอ้างอิงนะคะ แล้วก็ใส่แคปชั่นเข้าไปได้เลยก็เป็นการโหวตเช่นกัน หรือว่าจะมาโพสต์รูปภาพวิดีโอของน้องลิซ่าโหวตด้วยตัวเองอะนะคะ ก็ใส่แคปชั่นเดี๋ยวแอดจะก๊อปไว้ให้เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์คนอื่นๆด้วยนะคะ ก็คือบอกว่าอ่ะ follow เอ่อผู้จัดงานด้วยนะรีทวิตด้วยนะ แล้วก็ replay ด้วยนะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆคือสามารถก๊อปไปได้เลยนั่นเองค่ะทุกคน แล้วก็ใครอยากจะหวีดน้องลิซ่าเองก็สามารถแปะรูปภาพหรือว่าคลิปวิดีโอก็ได้นะคะ เดี๋ยวถ้าหากว่าคนอื่นเขาเห็นทวิตเตอร์เราเนี่ยเขาก็จะรีทวิตเองนั่นเองค่ะ คือที่จริงในกติกาของเขา คือเขามีการระบุแค่ว่า follow เขานะคะเพื่อนๆ follow account ที่เขาจะจัดงาน แล้วก็ สอง แค่มีการทวิตแล้วก็ใส่แคปชั่น Asian Pop Music Award สองพันยี่สิบสี่ People Choice Award นะคะ คือในกติกาแม่งานจริงๆเนี่ยไม่ได้มีระบุว่าต้องไปมีการอ้างอิงทวิตเตอร์ของคนอื่นโน่นนี่นั่นด้วยนะคะ แต่ว่าแม่แม่แฟนคลับเขาก็ทำเอาไว้กันเหนียวนั่นเองค่ะเพื่อนๆ สรุปว่าอ่ะเห็นโพสต์ใครแม่แม่แฟนคลับที่โหวตให้กับน้องลิซ่าเราก็ไปรีทวิตกันหมดเลยจ้ะ แล้วก็เข้าไปแปะอ้างอิงนะคะ ใส่แคปชั่นเข้าไปประมาณนี้ แล้วก็มีการมาโหวตเองด้วย พวกเราก็ไปรีทวิตกันต่อๆกันประมาณนี้นะ ซึ่งโหวตได้ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปโหวตกันได้นะคะเพื่อนๆนะง่ายๆค่ะ ใครที่เล่นทวิตเตอร์นะคะ